ซี พี ยู มาใหม่ครับจาก เอ เอ็ม ดี ตัวนี้จะเป็น Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย จี ที นะครับ ตัวนี้เป็นรหัสใหม่เลย มี หก core สิบสอง thread แล้วก็มี Turbo Max อยู่ที่ สี่จุดสี่ GHz เลยนะครับ ตัวนี้สามารถเอาไปเล่นเกมได้เลยนะครับ มี ONBOARD VEGA เจ็ด ในตัวเลยครับผม และตอนเนี้ย ซี พี ยู ตัวเนี้ยอยู่ในเครื่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไป test เกมให้ดูเลยครับ
ผลการ test เกมของตัว ห้าพันห้าร้อย จี ที นะครับ เกมแรกเกม GTA V Five M ปรับภาพเป็น Full HD กราฟิกปรับเป็น Normal ปิดเงานะครับ อยู่ในโรงเรียนคนเดียว frame rate ได้อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม ตอนขับรถคนเดียว frame rate ได้อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม เกมต่อมาเกม Home Sweet Home ปรับภาพเป็น Full HD กราฟิกปรับเป็น Low นะครับ frame rate ได้อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า เฟรม เกมต่อมาเกม PUBG ปรับภาพเป็น Full HD กราฟิกปรับเป็น Very Low frame rate ได้อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรม เกมต่อไปเกม Valorant ปรับภาพเป็น Full HD กราฟิกปรับเป็น Low frame rate ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยยี่สิบ เฟรม
สำหรับสเปคเครื่องนี้นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย จี ที ครับ ตัวนี้ หก core สิบสอง thread แล้วก็แรมนะครับ สิบหก กิกใส่เป็นแบบแปดคูณสองเลยนะครับ bus สามพันสอง แรม ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ จากแบรนด์ KingBank เมมบอร์ดนะครับ เราใช้ของ เอ็ม เอส ไอ เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม นะครับ แล้วก็ M ดอท ทู นะครับ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับ NVMe เอาไปลงเกมได้เยอะเลยนะครับผม ส่วนการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ไม่มีการ์ดจอแยกครับ เป็นการ์ดจอ onboard จาก ซี พี ยู นะครับ เป็น Vega เจ็ด และ power supply นะครับ ใส่ไว้ หกร้อย วัตต์จาก XigmaTek นะครับ และเคสตัวนี้นะครับ เคสจาก เอ็ม เอส ไอ เลยนะครับ ราคาเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้คือส่งฟรีนะครับ ส่วนใครที่มารับหน้าร้านนะครับ เรามีโปรโมชั่นให้ลด หนึ่งพัน บาทเลยครับ เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งทั้งเครื่องเลยนะครับ ประกัน สาม ปีเต็มๆเลย ใครสนใจประกอบคอมงบน้อยๆแบบนี้เอาไปเล่นเกมนะครับ ติดต่อมาสอบถามไปเลยนะครับ ที่ร้าน Nextstep Reborn ครับ